สวัสดีจ้า วันนี้ก็มีเมนูเที่ยงๆ น้ำพริก น้ำปลา มีทอดเนื้อด้วยจ้า ทอดเนื้อแซ่บๆ ไข่สองฟอง พริกเผ็ดๆ ขอบคุณพี่กดไลค์กดติดตามจ้า วันนี้หนูพิศมีน้ำพริกน้ำปลา แสนอร่อยอีกแล้ว อันนี้จะเป็นทอดเนื้อจ้า ทอดเนื้อแดดเดียว แซ่บๆ วันนี้ วันนี้แวะเวียนมากินข้าวกับหนูพิศเลยจ้า กับข้าวเราก็มีแค่นี้จ้า แสนอร่อยอีกแล้ว จ้า ไข่สองฟอง ต้มไข่กินกับน้ำพริก แสนอร่อยอีกแล้ว น้ำพริกของเรา ใส่หอม ใส่น้ำปลา ใส่มะนาว รับรองหิวข้าวกันเลยจ้า กับข้าวของเราวันนี้ ขอบคุณพี่กดไลค์กดติดตามจ้า นี่จะมีข้าวเหนียวด้วยจ้า นี่ข้าวของเรา ข้าวเหนียวร้อนๆ กินข้าวกันจ้า ทอดเนื้อแดดเดียว น้ำพริกของเรา ใส่น้ำปลานัวๆ ผงนัวด้วยจ้า หิวข้าวกันเลยจ้า เน้นๆ เลยจ้า นี่ก็จะเป็นทอดเนื้อของเรากับไข่สองฟอง ขอบคุณพี่กดไลค์กดติดตามจ้า ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการแนะนำ ขอบคุณทุกการติชม สำหรับคลิปนี้ก็มีน้ำพริกเนื้อแดดเดียวไข่สองฟอง แซ่บอีกแล้วจ้า รู้เรื่องเลยจ้า ขอบคุณจ้า ข้าวกันจ้า บ๊ายบาย